ฟันหน้าหาย1ซี่ แก้ด้วยจัดฟันได้ไหมเดี๋ยววันนี้พาไปดูค่ะ ตอบคอมเมนต์นี้นะที่บอกว่าไม่อยากใส่ฟันปลอมได้ไหม สามารถทำได้ค่ะ แต่ให้ดูว่ามันยากไหม ก็คือเราจะต้องเอาซี่ข้างๆมาแทนซี่นี้เนาะซึ่งพอซี่ข้างๆมาแทนแล้วลองสังเกตดูนะคะว่า midline ตรงกลางเนี่ยมันไม่ตรงกันทั้งบนและล่างทำให้พวกเคสประมาณนี้จะต้องมีการปักหมุดเพื่อแก้ midline ซึ่งแก้ midline ได้แล้วก็จะเป็นแบบรูปร่าง ใช้เวลาแก้นานอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะตรงแบบนี้ แต่พอตรงแบบนี้แล้วคุณคนสังเกตเห็นไหมว่ามันก็จะต้องดึงฟันซี่ถัดไปอะค่ะ ให้ค่อยๆชิด ให้ค่อยๆชิด เพราะว่าตอนแรกอะช่องว่างอะมันอยู่ข้างหน้า แล้วเราอะต้องปิดช่องว่างทั้งหมดก็ต้องค่อยๆดึง พูดแบบนี้อาจจะเข้าใจยากก็ให้ดูรูปฟิล์มแล้วกันนะคะ ตอนแรกช่องว่างมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้เราต้องการเอาซี่นี้มาแทนซี่นี้ค่อยๆดึงมาพอมันเริ่มมาชิดช่องว่างมันจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน ทีนี้เราก็จะต้องค่อยๆดึงซี่ข้างหลังอะค่ะ มาให้ชิดจนกว่าช่องว่างทั้งหมดอะจะไปอยู่หลังสุดตรงนี้เลย เพื่อที่จะทำให้ฟันด้านหน้าเนี่ยกลับมาชิดทั้งหมด แล้วฟันอะส่วนมากมันก็ดึงมาได้ทีเดือนละนิดเดือนละมิลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเลยใช้เวลานานทำให้ถ้าจะทำแบบนี้ก็คือต้องจัดฟันประมาณ 4-5 ปีแล้วก็ต้องมีการปักหมุดแบบนี้ค่ะร่วมด้วยไม่งั้นมันก็จะเบี้ยว ก็อยากให้สังเกตดูอีกหนึ่งอย่างนะคะ ว่าฟันที่ดึงมารูปร่างมันไม่เหมือนกับฟันซี่ข้างๆ เพราะว่าเป็นฟันซี่ที่เล็กกว่าเห็นปะถ้าอยากให้เท่ากันก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องตัดเหงือกซี่นี้ขึ้นไป จากนั้นหลังจากเราตัดเหงือกแล้วนะคะ ก็ต้องบิวให้ฟันซี่นี้ใหญ่เท่ากันกับซี่กระต่ายอีกข้างหนึ่ง ส่วนมากที่บิวขึ้นมาก็จะเป็นพวกวีเนียร์หรือว่าเป็นครอบแล้วแต่ซี่ฟันเนาะ เพื่อให้ฟันคู่กระต่ายเขามีคู่ที่สวยงามนะ จริงๆเคสฟันหน้าหายแบบนี้แก้ได้หลายวิธีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาบอกนะคะว่าแก้ด้วยวิธีไหนได้บ้าง ใครอยากรู้ก็กดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดใครหาที่จัดฟันอยู่นะ อยากมาจัดฟันที่ toothluck ก็ยินดีค่ะ สามารถมาได้ทั้งสองสาขานะ สาขาขอนแก่นจะอยู่ปากซอยร8นะคะ ส่วนสาขากรุงเทพนนท์อยู่ติด MRT แยกติวานนท์ทางออก 3 ค่ะ แนะนำทำนัดกับน้องแอดมินก่อนนะ ในช่องทาง TikTok คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนในช่องทางอื่นๆนัทจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบายค่ะ